สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงจ้อนทั้งหลายนะครับ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ลุงจ้อนก็จะมานำเสนอเมนู อาจจะไม่ใช่เมนูครับ วันนี้เราจะมาทานชาบูกัน <laughs> นะครับ วันนี้เราจะมาทานชาบูกันนะครับนี่ครับ ก็มีสูตรน้ำซุปนะครับที่ซื้อมาของ ซี พี นะครับ น้ำซุปชาบู น้ำดำแล้วก็ชาบูทงคตสึว่างั้นนะชนิดเข้มข้นนะครับ แล้วก็ ในส่วนเนื้อนะครับ ตอนนี้วันนี้ ลุงจ้อนก็พิเศษหน่อยสำหรับภรรยาลุงจ้อนนะครับ ที่กำลังตั้ง ท้องอยู่นะครับสองเดือนเขาบอกว่าเขาอยากทานเนื้อโคขุนแบบชาบูแบบนี้เลย วันนี้ลุงจ้อนก็เลยจัดให้นะครับ ก็ฝากติดตามกันเลย ตอนนี้เราก็เตรียมการ กินชาบูนะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้เราเน้นเนื้ออย่างเดียวนะครับเนื้อโคขุนสำหรับ คุณแม่ลูกอ่อนนะครับภรรยาของลุงจ้อนนะครับ เน้นเนื้ออย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเขาต้องการเขาบอกว่าเขาต้องการทานเนื้อแล้วก็มีผักด้วยครับ โอเคน้ำจิ้มในสูตรของในวันนี้ของลุงจ้อนก็จะเป็นน้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดคล้ายๆแบบน้ำยำ ตัวนี้ก็จะเป็น น้ำจิ้มสุกี้ทั่วไปครับตามท้องตลาดมีขายครับ ก็ในสูตรของในสูตรของลุงจ้อนวันนี้ลุงจ้อนก็ใช้เป็นน้ำจิ้มของพันท้ายนะครับ โอเค ติดตามความอร่อยของครัวลุงจ้อนในวันนี้ได้เลยครับ
ตัวนี้
สวัสดีครับน้องหมวยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ลุงจ้อนก็จะมา กินชาบูโชว์อ่ารีวิวชาบูวันนี้
ฟังบางได้อยู่ไม่รู้
ชาบูเนื้อ โคขุนวันนี้สำหรับแม่บ้านสำหรับ แฟนลุงจ้อนนะครับที่เขาอยากทานวันนี้ ก็ติดตามชมความอร่อยกินไปด้วยกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ วันนี้วันหยุดของลุงจ้อนลุงจ้อนก็ ทำเมนู support ภรรยากับลูกๆนะครับที่บ้านนะครับ ติดตามได้เลย ว้าว ตัวนี้สันเนื้อบางๆครับ อือ เอามามาคลิปโชว์หน่อย ว้าว โอ้โห เป็นไงครับ น่าทานหรือเปล่าครับ อืม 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 นี่ก็เนื้อสัตว์พวกนี้ก็จะหนาๆหน่อยนะครับ อืม ตัวนี้เรา ลองเทสกับเนื้อบางๆที่เราลงหม้อไปนะครับ
ใส่ไหม
อืม ลองได้เลยได้เลย
มันจะปรุงกันไหม
ว้า ว โอ้โห ตัวนี้เป็นน้ำซุปดำครับที่ซื้อมาจาก ซี พี เฟสมาร์ท นะครับ อืม ก็น้ำซุปเขาก็มีให้เลือก เพราะว่า นี่ลุงจ้อนก็เลยอยากเทสแบบน้ำซุปชาบูที่เขามีขายนะครับ ไม่ได้ทำเอง ไม่ได้ ต้มใส่คนอเองวันนี้ เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากทานก็สามารถทำทานที่ได้นะครับ ในวันหยุด อืม ในวันหยุดแบบ Family Day เอ่อ Family Day นะครับ โอ้ย สวยงามมากมามะ ว้าว
เนี่ย
เนื้อชิ้นนี้เหรอ
อืม
นี่เลย โอ้โหย
ไม่รู้อร่อยปะ
เออ ในแฟน คุณเจ้าเขาชอบเปรี้ยวๆครับ อ้ำ อืม อร่อยไหมมามะ อร่อยแล้วทำยังไง ว้าว โอเค อืม อร่อยมากๆเลยใช่ไหม <laughs> ถูกใจครับ วันนี้ ท่านเจ้าบอก ถูกใจมากเลย วันนี้จัด เมนูเด็ดให้แบบ อร่อยอร่อย อืม อืม ตามสบายเลย มาเติมผักด้วยนะครับ อืม อืม ครับผม ความสุขเล็กๆครับผม สำหรับครอบครัวในวันหยุด วันนี้ก็ วัน วันอาทิตย์ที่เก้า อืม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม ในช่วงโควิดรอบสาม สำหรับประเทศไทยของเรา อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติครับผม ดูแลรักษาตัวเอง ดูแลครอบครัวนะครับ ก็ คลิปนี้ ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ครัวลุงจ้อนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนในส่วนของการรีวิวอาหารหรือว่าในส่วนของลุงจ้อนที่ไม่ได้ทำเมนู ก็จะ มานำเสนอนะครับในการรีวิวอาหารอร่อยๆให้ท่านผู้ชมแล้วก็ให้ทุกท่านได้ติดตามได้รับชมกัน ในโอกาสหน้านะครับ โอเค ในส่วนของคลิปนี้นะครับลุงจ้อนก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้กับลุงจ้อนในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงจ้อนก็ขอลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับก็ขอทานตัวนี้ต่อแล้วกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีด้วยครับบ๊ายบาย โชคดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่